กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง จัดงานมอบรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลการดำเนินงานของทุนหมุนเวียนมีการจัดงานมอบรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับทุนหมุนเวียนที่มีผลการประเมินที่โดดเด่นภายใต้ชื่องานทุนหมุนเวียนสร้างรอยยิ้มให้คนไทยในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องแซฟไฟร์ สองศูนย์สี่ ถึง สองศูนย์ห้า อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ทุนหมุนเวียนพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพ สนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานรัฐและภาคเอกชนในการพัฒนาประเทศ ตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันระหว่างทุนหมุนเวียน ให้เป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งในการยกระดับคุณภาพ การบริหารจัดการและตอบสนอง ความคาดหวังของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกภาคส่วนโดยงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานเปิดงานและมอบรางวัล ซึ่งกำหนดรางวัลทั้งสิ้นจำนวน ห้า ประเภทประกอบด้วย หนึ่ง รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่น สอง รางวัลประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการดีเด่น สาม รางวัลการพัฒนาดีเด่น สี่ รางวัลผู้บริหารทุนหมุนเวียนดีเด่น และ ห้า รางวัลเกียรติยศ